มากัน สุดหวั่นไหว ไม่มีแล้วอาจารย์สุดอาลัยท่านจากไปหายลับ ไม่กลับคืน ญาติพี่น้องเมื่อมองนั่งร้องไห้โอ้
มึงอย่าเอื้อนเยอะสิกูอายเขา อาจารย์ไม่ได้สอนให้มึงเอื้อนขนาดนี้เลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ญาติพี่น้องเมื่อมองนั่งร้องไห้ ยิ่งพาใจให้ละคมสุดคมคืน
วิปโยคโศกสันทุกวันคืน หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี มนุษย์เรา
ขอสวรรค์โปรดสดับ รับท่านด้วยขอให้ช่วยเปิดทางให้แก่เขา
ขอส่งบุญส่งกุศล จากพวกเรา ที่ ยังเฝ้าห่วงหา ถึงอาจารย์ ขอบคุณครับ บทเพลงแหล่นี้นะครับเป็นเพลงที่อาจารย์ศรีเพชรหรืออาจารย์อูดนะครับเป็นคนแต่งไว้ให้กับโน่ร้องนะครับในงานของตาโน่ตอนที่ตาเสียชีวิตอาจารย์ก็แต่งเพลงนี้เอาไว้ให้ร้องกับตา แล้วโน่ก็ได้ใช้เพลงนี้นะครับไปร้องในงานของยายโน่อีกตอนที่ยายเสียชีวิต แต่โน่ไม่คิดเลยนะครับว่าโน่จะได้ใช้บทเพลงนี้ มาร้องในเพลงของในวันของอาจารย์เร็วขนาดนี้ ทุกคน ตกใจมากกับ การสูญเสียในวันนี้นะครับ เพราะว่าอาจารย์ได้ให้วิชาความรู้ในการแสดงของโน่นะ มาหลายๆบทเพลงบทกลอน อาจารย์อยู่เบื้องหลังโน่มาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงเกี้ยวเพลงบูชาพ่อแก่ที่โน่ได้ร้องอาจารย์ก็เป็นคนแต่งให้นะครับ ไม่ว่าอาจารย์ ดวงวิญญาณของอาจารย์จะอยู่ที่ไหน ขอให้อาจารย์โปรดรับรู้นะครับว่าลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน ยังรัก แล้วก็คิดถึงอาจารย์อยู่เสมอ ขอให้อาจารย์ไปสู่ภพภูมิที่ดีลูกศิษย์คนนี้คิดถึงอาจารย์ครับ
ครับก็ ต้องบอกว่า ถ้าหากว่าเราไม่มีครูบาอาจารย์ก็จะไม่มีเราในวันนี้อย่างแน่นอน สิ่งสำคัญก็คือครูบาอาจารย์นะ การที่ทุกคนได้ มาชมลิเก หรือว่าได้มาดูได้มารักศิลปินลิเกหลาย ๆ ท่านนะฮะแน่นอนว่า ลิเกจะดีไม่ได้ฮะถ้าหากว่าขาดอาจารย์ปี๊ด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 อะไรอะอย่าเพิ่งเด็กกำลังพูดอยู่ อย่าเพิ่งปี๊ดอย่าเพิ่งปี๊ดพูดอยู่ นะฮะก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนเดินสวนกันแล้ว จะมารักกันเลยเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องมาเห็นผลงานหน้าเวที เห็นการรำการร้องดีๆสวยๆงามๆนั่นก็เป็นเพราะว่าอาจารย์สอน ถ้าหากไม่มีอาจารย์แน่นอนว่าเราคงจะไม่ได้มาเจอกัน และก็ได้มารักกันในวันนี้ ก็ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้อาจารย์นะรับรู้ว่าลูกศิษย์ทุกๆคนรักและก็เทิดทูนอาจารย์นะฮะ แหล่นี้ก็แหล่ให้กับ คุณตาของผมที่เสียไปคุณยายก็แหล่นะฮะ อาจารย์เป็นคนแต่งให้ ต่อไปก็เดี๋ยวจะแหล่